ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดาวความรักเกิดใหม่ ย้ายออกจากภพความรัก เดินถอยหลัง เข้าภพแห่งอุปสรรคปัญหา ดาวศัตรูคู่แข่งเป็นเกษตร ดาวความรักย้ายเข้าภพมหาเสน่ห์ รักเก่าวนเวียน รักใหม่มีมาให้เลือก หัวใจพลิกฟื้น ฟรุ้งฟริ้ง คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมาขอโอกาสใหม่ คนใหม่ก็มีมาให้เลือก ที่ว่าจะไม่เอาแล้วเรื่องรัก เลยต้องกลับมาทบทวนใหม่ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ทะเลาะหนัก คิดว่าไม่เอาแล้ว คู่แข่งความรักเยอะเกิน แต่เหมือนเขาจะเลือกคุณ ใจพลิกฟื้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อึดอัดจนต้องปล่อยวาง แล้วจึงมาพบกันครึ่งทางได้ ที่คิดว่าปัญหารัดตัวแก้ไม่ได้ จะเจอทางออกค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะทำนายดวงส่วนตัวหรือว่าดวงโดยรวม เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ แต่เป็นการอ่านสถิติให้ฟังค่ะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา หก เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกันลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากัน ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์เนี่ยเล็งลัคนาอยู่แปลว่าอยู่ที่ภพเรือนความรัก แต่ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็ไม่ใช่เป็นดาวที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านเป็นดาวที่มาจากภพเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นภพเรือนของความรักเกิดใหม่ความรักสดใส ดังนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ก็มีความรักมาวนเวียนล่ะค่ะ โดยเฉพาะคนโสดสนิทก็มีความรักที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า และเผลอๆคนเก่าจะโดดเด่นกว่า เนื่องจากว่าดาวมันเดินถอยหลัง แต่พอเดินถอยหลังก็ดันเดินถอยหลังเพื่อย้ายกลับไปสู่ในภพเรือนเสียหาย เป็นภพเรือนแห่งอริปัญหา ยังดีที่ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวความรักเนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอด ในเบื้องต้นเนี่ยก็สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เป็นภพเรือนการงาน เป็นภพเรือนแห่งกิจกรรม คุณก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายไม่เหงา แถมยังมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณเยอะแยะ แต่ใจคุณเนี่ยอาจจะยังไปผูกมัดอยู่กับคนเก่าอยู่ทีนี้ดาวพฤหัสก็มีเกณฑ์โยกย้ายในวันที่สองตุลาคม ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ นี่ก็เป็นภพเรือนที่ดีมากๆอีก เป็นภพเรือนลาภะ ภพเรือนมหาเสน่ห์ เมื่อมีดาวที่ดี ดาวสุประเคราะห์ใหญ่ ดาวความรัก ย้ายเข้าสู่ภพเรือนมหาเสน่ห์ ก็ทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีความรัก หรือมีโอกาสที่หัวใจที่เคยตายด้าน ที่เคยแห้งแล้ง จะกลับพลิกฟื้น จะกลับฟรุ้งฟริ้งขึ้น แต่ก็ต้องมีอุปสรรคปัญหา ต้องทดไว้ในใจด้วยว่ายังไงอุปสรรคปัญหาก็ต้องมีเพราะว่าถึงแม้ว่าดาวความรักจะอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ว่าดาวแห่งอุปสรรคปัญหาเนี่ยก็เป็นเกษตร แปลว่าความรักมันมีคู่แข่ง หรือมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขฝ่าฟันอยู่เนืองๆ แต่การที่ดาวพระเสาร์ย้ายออกเนี่ย ดาวโทษทุกข์ย้ายออกจากภพความรักเนี่ย มันจะโล่งขึ้น มันจะหาทางแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น มันจะคุย มันจะปรับจูนกันได้ดีขึ้น แต่การที่ดาวพระเสาร์อีกเช่นกัน ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมเนี่ย ดาวพระเสาร์นอกจากจะเป็นดาวความรักเกิดใหม่แล้วยังเป็นดาวความรักสดใสด้วย คือสำหรับคนโสดสนิทเราก็ต้องดูในเรื่องของความรักเกิดใหม่ สามารถเกิดได้แต่น่าจะเป็นกับคนเก่า แล้วก็ต้องปรับจูนกันอีกเยอะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ย เราจะใช้ดาวพระเสาร์เป็นในแง่ของดาวความรักสดใส ซึ่งความรักก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสดใส มันมีความหมองหมองหม่นหม่นมัวมัวหน่อย แต่ว่าพอดาวความรักย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี มันก็ทำให้อุปสรรคปัญหายังมีแหละ แต่ว่าคุยกันได้ ตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะลดมาตรฐานลดเงื่อนไขอะไรบางอย่างกับคนรักคนคุยของคุณลง ตัวเขาก่อนหน้านี้ที่อาจจะเคยไม่รู้ตัวว่าทำให้คุณไม่พออกไม่พอใจ หรือรู้ตัวเหมือนกันแหละ แต่ไม่พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ก็ดูว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือรู้ตัวมากขึ้น ความรักมันก็เลยดีขึ้นได้ ถึงแม้จะดีไม่สุด แต่ว่ามันเคยตายได้ มันเคยแห้งแล้งมา พลิกฟื้นครั้งนี้มันก็ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจได้เยอะค่ะ ดาวพระราหูเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในภพอรินะคะ ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณก็จะมีคู่แข่ง มีศัตรู ไม่ว่าศัตรูจะมาในรูปแบบของรักซ้อน คือถ้าพื้นฐานแล้วเนี่ยคุณเป็นคนเจ้าชู้ หรือว่าคนรักคนคุยของคุณเป็นคนเจ้าชู้ ก็จะมีตัวเลือกเข้ามาหลายๆตัวเลือก ไม่ว่าจะเข้ามาทางฝั่งคุณหรือทางฝั่งเขา เพื่อที่จะดูว่าคุณน่ะจะผ่านบททดสอบไหม หรือเขาจะผ่านบททดสอบไหมในเรื่องของการที่จะไม่เจ้าชู้ไม่วอกแวกต่อไป หรือบางทีไม่ได้มาในรูปแบบของรักซ้อนก็ได้ ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้เจ้าชู้ คน รักคนคุยก็อาจไม่ได้เจ้าชู้ แต่มาในรูปแบบของมันมีอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทาง หรือว่าหน้าที่การงานที่ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน หรืออาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกันด้วยทัศนคติเอ่ยด้วยไลฟ์สไตล์เอ่ยที่แตกต่างกัน มันต้องปรับจูน แต่มันมีเกณฑ์ที่มันจะปรับจูนได้ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เนี่ยเลิกทำร้ายในตอนนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ดีมากๆว่าความรักจะหวานแหววโรแมนติกได้ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดีมากๆ คือภพเรือนลาภะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะดาวพฤหัสดาวความรักของคุณเนี่ยไม่ได้เดินปกติ มีการเดินถอยหลังด้วย พอย้ายเข้ามาอยู่ที่ราศีกรกฎแล้วก็มีการเดินถอยหลังกลับเข้าไปในราศีมิถุนใหม่ แต่ว่ายังเป็นภพเรือนที่ดีทั้งสิ้น จะเดินย้ายกลับเข้าไปในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม การที่ดาวความรักเนี่ยเดินอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ว่าเดินผิดปกติ เดี๋ยวก็เดินเร็ว เดี๋ยวก็เดินช้า เดี๋ยวก็ถอยหลังเนี่ยทำให้มันยังมีจุดที่ปรับจูนกันได้ไม่ได้ลงตัวรวดเร็วนัก เพราะฉะนั้นในจุดนี้เรียกได้ว่ามันดีขึ้น แต่คงใช้คำว่าดีสุดๆ คงยังไม่ได้ ทีนี้ปัญหาของชาวกันเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ย ปัญหาจะอยู่ที่ความยึดติด หรืออยู่ที่ความเป๊ะ ความ perfectionist ของคุณอยู่เหมือนกันนะ คือบางทีมันดีขึ้นแล้ว แต่ว่าเราอะไม่ยอมรับ เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีมันดีขึ้น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังไม่แฮปปี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวตัดทอนที่ทำให้มีความสุขได้ไม่มากนักแต่ถ้าเราไม่ได้ไปเทียบว่าเราจะต้องเอาให้ดีที่สุด แต่เราเทียบว่ามันดีขึ้น ตรงนี้ถือว่าคุณจะชุ่มชื่นหัวใจได้มากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ตั้งต้นคือไพ่เดท นั่นแปลว่าใจของคุณมีความเป็นเดทก็คือแห้งแล้ง เหมือนคิดว่าจะไม่เอาละในเรื่องของความรัก หรือว่ารู้สึกเข็ด หรือว่าอาจจะยังรอคอยคนรักเก่าคนที่เคยจบกันไปแล้วเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่กลับมาแล้วล่ะ มันมีความทดท้อใจ มีความหมองเศร้า ไม่ค่อยมีกำลังใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ค่อนข้างจะทดท้อ แต่ว่ามีโอกาสทีเดียวที่คนรักเก่าที่คุณรอจะกลับมา ในขณะเดียวกันคนใหม่ๆนะก็มีโอกาสด้วย ถ้าดูจากดวงดาวผสมนะคะ เพราะว่าดาวความรักของคุณจะเข้าสู่ภพเรือนลาภะ ซึ่งนอกจากจะแปลว่ามหาเสน่ห์แล้ว โชคลาภแล้ว ความสำเร็จแล้วยังแปลว่ามากมายได้ด้วย ดังนั้นคุณมีเสน่ห์มากมาย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามารักคุณมากมาย แต่ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยไพ่เดทเนี่ยนั่นแปลว่าคุณน่าจะยังรอคอยคนรักเก่าอยู่ อันนี้ในกรณีที่คุณมีคนรักเก่า หรืออาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นเคยเป็นแฟนกันชัดเจน แต่เป็นคนคุยที่คุณน่ะยังรู้สึกคิดถึงเขาอยู่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยมีคนรักเก่า ไม่เคยมีคนคุยเลย ไม่ได้รอใครอยู่ ก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่จะเป็นลักษณะดั่งไพ่เดทก็คืออาจจะเป็นพวกพ่อม่ายแม่ม่าย คือเคยเจ็บช้ำ เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อน จะเป็นลักษณะนั้น ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เนี่ย เขาก็พร้อมจะหยิบยื่นความรักดีๆให้ ได้ไพ่สองถ้วยเลย เพียงแต่คุณอะเริ่มต้นจากไพ่เดทอะใจคุณมันเหมือนจะไม่เอาแล้วอะค่ะ บางทีก็ปิดบางทีก็กลัวความรักเหมือนกัน พอจะเปิดใจให้กับใครที่เรารู้สึกว่าเขาก็น่าจะจริงใจให้กับเรา แต่อีกใจนึงก็มาบอกว่าเดี๋ยวก็ไปผิดหวังอีก เดี๋ยวก็เจ็บอีก ไม่อยากจะเจ็บช้ำเหมือนเดิมแล้ว ตรงนี้มันเป็นจุดที่คุณจะต้องแหวกออกมาให้ได้ คุณจะต้องมาคิดมาทบทวนว่าคุณจะเริ่มต้นเปิดหัวใจให้ใหม่กับความรักครั้งนี้ได้หรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นคนรักเก่าเนี่ยบางทีความผิดเดิมๆที่เขาเคยทำหรืออาจจะไม่ใช่เขาทำผิดก็ได้แต่ปัญหาเดิมๆที่ก่อเกิดที่ทำให้คุณทั้งคู่อะเลิกรากันเนี่ยคุณก็ยังหลอกหลอนตรงนั้นอยู่ มันก็เลยทำให้ยังตะขิดตะขวงใจ หรือถึงแม้ว่าคนใหม่แต่ว่าเขามีตำหนิมาเขาอาจจะเป็นพ่อใหม่แม่ใหม่มา หรือว่าเขาอาจจะมีลูกติดมาเนี่ยคุณก็อาจจะกังวลว่าไอ้ลูกติดของเขาหรือว่าการที่เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วสามีหรือภรรยาเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะวนกลับไปหากันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความกังวลอยู่เนืองๆเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันมีไพ่ของการควบคุม control ได้และไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ความรักที่ดีแปลว่าคุณจะสามารถควบคุม control ความรู้สึกกล้าๆกลัวๆของคุณได้แล้วน่าจะกล้าเปิดใจที่จะรับคนนี้เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าคนใหม่ก็ตามจบด้วยไพ่ของการหวานแหววโรแมนติกมีเกณฑ์ที่จะหวานแหววโรแมนติกกันแต่ก็ต้องทดเอาไว้ในใจว่ามันยังมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องปรับจูนกันแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็จะสาดใส่สิ่งดีๆให้แก่กันก่อนซึ่งก็เป็นช่วงเวลาโปรโมชั่นดีๆของคุณค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ตั้งต้นคือไพ่ของการแตกหักแล้วก็ร้าวรานด้วยนั่นแปลว่าเริ่มต้นด้วยการทะเลาะกันหนักมีเกณฑ์ที่คุณจะรู้สึกว่าไม่เอาแล้วในเรื่องของความรักเพราะว่ามันไปต่อไม่ค่อยจะได้เลยแล้วก็ขัดแย้งกันเยอะทะเลาะเบาะแว้งกันแรงทีนี้มันก็มีจุดที่คุณทั้งคู่อาจจะเลิกคุยกันไปแต่พอมาเจาะที่เขาเขาได้ไพ่สองเหรียญแปลว่าถึงแม้ว่าจะเลิกคุยกันไปสักพักหนึ่งยังไงเขาก็ยังต้องวนกลับมาหาคุณเพราะเขาได้ไพ่ infinity เขาได้ไพ่ของการวนเป็นวงกลมวนไปวนมาแบบนี้ตามลักษณะหน้าไพ่ก็แปลว่าเขาก็ต้องกลับมาง้อกลับมาพยายามที่จะขอโอกาสคืนดีกันใหม่อยากจะกลับมาเป็นคนคุยใหม่ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ยัง balance ตัวเองไม่ได้นะคะกับการที่เขาได้ไพ่ใบนี้แปลว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเขาอาจจะไม่ถึงขั้นกลับเข้ามาเพื่อบอกว่าเขาผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาอาจจะเหมือนกับแบ่งรับแบ่งสู้เออเขาก็ผิดนะแต่เราก็ผิดเหมือนกันนะอย่างนั้นอย่างนี้นะซึ่งก็ต้องคุยต้องถกต้องเจรจากันมีไพ่ของการคุยกันซึ่งเป็นไพ่เลขสามคือไพ่ใบนี้มันดีในแง่ของการหันหน้าเข้าหากันเพื่อคุยเพื่อถกถึงปัญหาแต่ไพ่ใบนี้ก็แปลว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณสองคนมันอาจจะมีปัญหาเรื่องคนเยอะเรื่องแยะน่าจะมีคู่แข่งทางความรักอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของเขาคุยซ้อนเอ่ยหรือว่าเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงรอบข้างคุณหรือรอบข้างเขาที่เข้ามายุ่งวุ่นวายมากเกินไปเอ่ยก็เลยทำให้เป็นปัญหาของคุณทั้งคู่ทะเลาะกันเองทีนี้ จากไพ่เลขสามมันมาจบสรุปด้วยไพ่เลขหนึ่งได้แปลว่าถึงแม้ว่าในเบื้องต้นเขาจะ balance ไม่ได้แต่ก็ดูว่าเขาจะเลือกคุณอะถ้าแม้ว่าเขาคุยซ้อนแล้วพอคุณร้าวรานแล้วก็เลิกคุยกับเขาไปเขามาง้อแล้วเขาก็พยายามตัดคนคุยซ้อนอื่นๆได้เพื่อให้เหลือแค่คุณคนเดียวก็มี potential ดีๆทีเดียวที่เขาเลือกคุณแล้วคุณก็สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนได้เลยในช่วงปลายๆปี หรือถ้ามันเป็นเรื่องคนเยอะเรื่องแยะปัญหาอื่นๆเนี่ยก็ดูว่ามันมีทิศทางที่ดีขึ้นที่สามารถที่จะกันคนอื่นที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ยให้ออกไปได้เพราะจากไพ่เลขสามมาเหลือไพ่เลขหนึ่งแปลว่ามันมีโอกาสดีๆนะคะที่จากคุณใจแห้งแล้งเลยมันพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นใหม่ได้มันก่อเกิดความหวังใหม่ๆเนี่ยไพ่ใบนี้หนึ่งเหรียญคือความหวังใหม่คือหนึ่งเหรียญอาจจะเป็นไพ่เล็กก็จริงอยู่แต่ว่าคุณเริ่มต้นมาด้วยไพ่ที่เสียมากเลยดังนั้นหนึ่งเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ตั้งต้นคือไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของคนที่อึดอัดรู้สึกว่าความรักมันผะอืดผะอมมันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงจะดำเนินไปสู่จุดที่จะทำให้ความรักมันหวานชื่นก็ไม่ได้แต่จะเลิกลาก็ไม่ได้เหมือนกันมันมีอะไรที่มาผูกรัดคุณทั้งคู่เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นยังรักกันอยู่หรืออาจจะเป็นหน้าที่ภาระต่างๆที่ต้องทำร่วมกันก็เลยทำให้อยู่ในจุดที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แม้นมีคู่แต่ใจมันเกือบตายด้านไปแล้วมีความรู้สึกว่ามีคู่ก็เหมือนไม่มีแต่เจาะไปที่ใจเขาคนรักได้ไพ่ดีนะคะได้ไพ่ของความรักความมั่นคงกับคุณอยู่ดังนั้นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเขาน่าจะเริ่มคิดได้แล้วว่าปัญหานั้นๆเนี่ยจะต้องคุยต้องเคลียร์จะต้องปรับจูนแก้ไขเพราะว่าเขายังอยากไปต่อเขายังอยากทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่มั่นคงถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยมองไปในอนาคตเบื้องหน้าเนี่ยคุณก็ยังเป็นคู่ชีวิตคุณก็ยังเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาถ้ายังไม่ได้แต่งมองไปในอนาคตเขาก็อยากแต่งงานกับคุณเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการแต่งงานดังนั้นเนี่ยเขาน่าจะอยากจะทำให้มันดีขึ้นแต่ด้วยความที่คุณได้ไพ่ของคนที่มีความหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจบางทีคุณไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่จนกระทั่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องปล่อยวางอะไรก็ตามที่มันเป็นเงื่อนไขที่คุณอยากจะให้คนรักหรือให้ความรักมันเป็นไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อย่างที่คุณต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอคุณปล่อยวางมันมีไพ่พระเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ไพ่พระนี่คือไพ่ของการปล่อยวางไพ่พระเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีในแง่ของความหวานแหววโรแมนติกแต่ดีในแง่ของการที่รู้จักคิดทบทวนรู้จักที่จะเมตตาให้แก่กันรู้จักวางอุเบกขาก็คือปล่อยวางนั่นแหละดังนั้นพอมีความเมตตาให้แก่กันก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเราคุณจะมีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นทำให้คุณรู้สึกฉุกใจคิดโดยเฉพาะตอนที่ดาวพระเสาร์ย้ายออกนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความขี้กดดันเป็นดาวแห่งความยึดมั่นถือมั่นเล็งคุณเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยยึดมั่นถือมั่นกับความต้องการของตัวคุณเองหรือว่ากับคนรักมากจนเกินไปจนทำให้ความรักมันอึดอัดทีนี้พอดาวพระเสาร์ย้ายออกเนี่ยคุณจะปล่อยวางได้มากขึ้นคุณจะกดดันเขาน้อยลงคุณจะยึดมั่นถือมั่นน้อยลงตรงนั้นแหละมันเป็นจุดที่เขาอ่ะจะเริ่มคุยกับคุณได้แล้วเพราะเขารู้สึกว่าคุณปล่อยวางแล้วมันน่าจะพบกันครึ่งทางได้แล้วเพราะเขารู้ว่าถ้าไม่พบกันครึ่งทางถ้าจะเอาแบบตามที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ทำให้ไม่ได้ เขาก็ต้องรอให้คุณยอมลดเงื่อนไขอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะเป็นนิสัยตัวตนของเขาที่คุณไม่ชอบแล้วคุณต้องการให้เขาแก้ไข ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขารู้ว่าเขาทำไม่ได้แต่พอคุณเริ่มปล่อยวางเริ่มลดลดลงมาเนี่ยเขาก็อยากจะขอคุยขอเคลียร์และพยายามจะทำให้ดังนั้นมันก็เลยเกิดเรื่องของการที่มาพบกันครึ่งทางได้นะได้ไพ่สรุปไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่หกเหรียญเลยก็คือการมาพบกันครึ่งทางหนึ่งนะสองคือเป็นไพ่ของการทำบุญร่วมกันด้วยและไพ่ใบนี้นะคะทั้งไพ่พระแล้วก็ไพ่หกเหรียญเนี่ยคือไพ่ของการทำบุญทำทานดังนั้นคุณทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ไปทำบุญทำทานร่วมกันตรงนี้มันยิ่งดียิ่งหนุนนำให้ใจเย็นกันมากขึ้นให้รู้จักที่จะเมตตาเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นคิดถึงหัวอกของกันและกันมากขึ้นแคร์ในความต้องการของอีกฝ่ายมากขึ้นก่อนหน้านี้จะแคร์ในความต้องการของตนเองเป็นหลักแต่พอเราเริ่มหรือเขาเริ่มที่จะแคร์ในความต้องการของแต่ละฝ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะปรับจูนกันได้ดีขึ้นแล้วก็หาทางออกในการที่จะแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ